とりあえずビールสวัสดีครับ ที่ไทยชอบไปกินเหล้าไหมครับ ชอบกินเบียร์ไหมครับ ชอบดื่มเหล้าไหมครับ ที่ไทยนะ เวลาไปดื่มเหล้าด้วยกัน สั่งอะไรครับ สั่งขวดเหรอครับ ขวดเหล้าเหรอครับ บางคนสั่งเบียร์ บางคนสั่งเหล้าเออสั่งแบบไหนนะครับ ที่ญี่ปุ่นนะ ที่ญี่ปุ่น บางคนชอบกินค็อกเทล บางคนชอบกินเบียร์ บางคนชอบกินเหล้าเอ่อวิสกี้ บางคนชอบกินบรันดี แล้วแต่ใช่ไหมครับ บางคนชอบกินสาเกสาเกญี่ปุ่น โชจูเอ่อมีหลายแบบใช่ไหมครับ แล้วแต่เทว่าเทว่าที่ญี่ปุ่นนะ ผมทำคลิปอื่นบอกว่าที่ที่ญี่ปุ่นต้องคำไปก่อนต้องคำไปก่อนนะ ก็ดูคลิปอื่นนะมีมีคลิปอื่นก็ดูหน่อยให้ไปดูหน่อยนะครับไปดูหน่อย ที่ที่ญี่ปุ่นนะต้องคำไปก่อน ไม่ได้คำไปไม่ได้ชงแก้วกินอะไรไม่ได้ต้องชงแก้วก่อนนะต้องคำไปก่อน แล้วก็เวลาคำไปนะ เวลาชงแก้วเราส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เราต้องกินเบียร์นะ ถ้ามีคนที่กินเบียร์ไม่ได้โอถ้ากินเบียร์โออะไรนะไม่ไม่สบาย ก็ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องกิน แต่ว่าส่วนใหญ่นะปกตินะ ปกติแก้วแรกเรากินเบียร์เพื่อคำไป เวลาเราเข้าร้านอาหารเวลาเราเข้าร้านดื่มเบียร์ดื่มเหล้าเราบอกว่าとりあえずビールとりあえずビールとりあえずビールว่าแก้วแรกแก้วแรกเรากินเบียร์ใช่ไหมครับก็とりあえずビールとりあえずหมายความว่ามีหลายหมายความแต่ว่าแบบที่หนึ่งตอนนี้เร็วๆนี้ หมายความแบบนี้นะครับแต่ว่าเอ่ออธิบายยากเอ่อเพราะว่าอันนี้คำญี่ปุ่นบางคนบางกันนะคำญี่ปุ่นบางกันอธิบายยากแต่ว่าความหมายแบบนี้นะครับไม่มีเหตุผลไม่มีเหตุผลแต่ว่าเรากินเบียร์กินเบียร์เอ่อทุกคนรู้ทุกคนรู้とりあえずビールโอเคเวลาวันที่ร้อนมากวันที่ร้อนมากก็กลับบ้านแล้วเหงื่อออกเหงื่อเหงื่อเหงื่อออกมากก็อยากอาบน้ำก่อนอยากอาบน้ำก่อนとりあえずお風呂とりあえずอาบน้ำไม่สนใจอะไรต้องอาบน้ำก่อนไม่สนใจอะไรอื่นแล้วก็อันนี้とりあえずビールไม่สนใจของอื่นไม่สนใจอะไรอื่นเบียร์อย่างเดียวสนใจเบียร์อย่างเดียวとりあえずビール Hey excuse me ขอโทษนะครับすいませんเราเรียกすいませんとりあえずビールก็ทุกคนเข้าใจとりあえずビールก็ได้เบียร์แล้วก็เราได้เบียร์แล้วนะก็乾杯ชนแก้วก็ดู Start party แก้วที่สองถ้าอยากกินถ้าอยากกินสาเกก็กินสาเกเลยถ้าอยากดื่มค็อกเทลสั่งเลยถ้าอยากดื่มวิสกี้สั่งเลยกินเลยแต่ว่าแก้วแรกต้องกินเบียร์เพื่อ乾杯โอเคไหมครับอย่าลืมนะครับแก้วแรกนะกินเบียร์เพื่อ乾杯นะชนแก้วเบียร์นะเบียร์ส่วนใหญ่นะอย่าลืมนะครับโอเคโอเคดื่มเราสนุกสนุกนะโอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับมาทะเลบ๊ายบาย